ออกมาเลยนั่นแหละนะโยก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  โยกแล้วก็ดึงออกมา บางอันมันก็ขาดบ้าง
อืมโอ้โหได้เป็นพวงเลยค่ะอาจารย์
แต่ถ้ามัน อืม แต่ถ้ามันถ้าเราดึงแล้วมันขาดเราจะต้องเอาอะไรแง่ๆหน่อย แบบนี้ไม่ขาดถือว่าแบบนี้ใช้ได้ แล้วก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเขาจะงอกใหม่อีกเหรอคะอาจารย์
นะ งอกอีกงอกอีกเรื่อยๆหกเดือนหนึ่งปีแล้วแต่กำลังธาตุที่มีอยู่ข้างใน
อ๋อ โอ
อ่าเขาจะออก้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะเนี่ย อ่าเราเปิดก้อนเห็ดก็ทำง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรเลยนี่แหละก็เนี่ยเขาเราไปซื้อก้อนเห็ดเข้ามาก็ได้ยิ่งไร้สารพิษก็ยิ่งดีคุยตรงไหนไร้สารพิษเรามีเครือข่ายที่ทำไร้สารพิษนะก็ยิ่งดีนะก็นี่แหละเราซื้อมาแล้วก็มามา วางไว้ในที่ร่มเฉยๆนี่ก็ได้นะวางเรียงๆขึ้นไปมีอะไรรองหน่อย วางไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำรดน้ำนี่อย่าให้มันเข้าไปในรูนะเขารดข้างบนเนี้ย
อืม
รดข้างบนให้น้ำมันมันไหลบนก้อนเนี่ยรดบนก้อนอย่าให้เข้าไปในรูน้ำมันจะเน่าได้นะแค่นี้เองนะรดน้ำมาแค่นี้แล้วเขาจะค่อยๆนั่นเอง
อ๋อ
นะแล้วเขาก็จะออกแล้วเราก็เอาอะไรก็ได้คุมที่มันทึบๆหน่อยที่ไม่ใช่ว่าทึบหรอกเออเป็นเป็น เหมือนพลาสติกใสก็ได้พลาสติกทึบก็ได้
อ๋อ
คือใสหรือทึบก็ได้แต่ว่ามันเป็นตัวที่ให้มันอากาศมันอบอ้าวน่ะ
อ๋อ
อ่า มันจะมันจะออกได้ดีเมื่อมีความชื้นแล้วก็อบอ้าวหน่อยนะแล้วมันจะออกดีหนาวมากก็ไม่ออกร้อนมากก็ไม่ออกอบอ้าวแล้วมีความชื้นด้วยนี่ออกนะ
อ๋อ โอ้โหอาจารย์ครับอย่างนี้แปลว่าถ้าเราเอ่อปลูกพืชไปด้วยแล้วเราก็มีเห็ดมาเสริมเนี่ยแปลว่าเรามีอาหารกินตลอดทั้งปีเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ย อ่า อืม อืม อ่าก็ดีเลย ใช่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 
ทำครั้งเดียวนะคะอาจารย์
อ่าอ่าใช่ใช่ เอาใครจะลองดูนะนี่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 วิธีถอนโยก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 แล้วก็ดึงออกมานี่เท่านี้เองอ่านี่โอ้
โอ้โห
อ่าเอามาใครจะฝึกฝีมือกันมามาลองดูได้
อาจารย์คะ อาจารย์คะให้หน้ามันถูกแดดนะหน้าดำดำมองไม่เห็นค่ะ
ฮะ อ๋อ